ปี 2038 ถือเป็นปีที่ประเทศไทยสร้างประวัติศาสตร์ด้านเทคโนโลยีการป้องกันประเทศอีกครั้งด้วยการเปิดตัวขีปนาวุธหนักไทย 2038 หรือที่หลายสื่อขนานนามว่ายักษ์ใหญ่แห่งท้องฟ้า อาวุธยุทโธปกรณ์ที่ออกแบบและพัฒนาโดยวิศวกรไทยรวมกับสถาบันวิจัยเทคโนโลยีป้องกันประเทศเป้าหมายคือเพิ่มขีดความสามารถในการป้องปรามและป้องกันอธิปไตยทางอากาศและทางทะเล แรงบันดาลใจและที่มาของโครงการ โครงการนี้เริ่มต้นขึ้นตั้งแต่ปี 2031 หลังจากภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เผชิญความตึงเครียดด้านความมั่นคงมากขึ้น ประเทศไทยเล็งเห็นว่าการพึ่งพาการนำเข้าอาวุธเพียงอย่างเดียวทำให้ขาดความยืดหยุ่นทางยุทธศาสตร์ จึงได้ริเริ่มโครงการสร้างขีปนาวุธหนักที่มีสมรรถนะสูงและสามารถปรับแต่งให้เข้ากับภูมิประเทศและภูมิอากาศในประเทศได้อย่างสมบูรณ์ สมรรถนะทางเทคนิค ขีปนาวุธหนักไทย 2038 มีน้ำหนักรวมกว่า 25 ตันความยาวประมาณ 15 เมตร และเส้นผ่านศูนย์กลาง 1.8 เมตร ขับเคลื่อนด้วยระบบเชื้อเพลิงแข็งผสมเชื้อเพลิงเหลวทำให้มีอัตราเร่งสูงตั้งแต่เริ่มปล่อยตัวสามารถทำความเร็วสูงสุดได้มากกว่ามัค 8 ซึ่งจัดอยู่ในระดับไฮเปอร์โซนิก ระยะยิงสูงสุดอยู่ที่ 4,500 กิโลเมตร ครอบคลุมพื้นที่เกือบทั้งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และบางส่วนของเอเชียตะวันออกอาวุธชนิดนี้สามารถติดตั้งหัวรบหลายแบบไม่ว่าจะเป็นหัวรบเจาะเกราะพลังสูง High P หัวรบระเบิดแรงดันสูงหรือแม้กระทั่งหัวรบ EMP สำหรับทำลายระบบอิเล็กทรอนิกส์ของเป้าหมาย ระบบนำวิถีขั้นสูง หนึ่งในจุดเด่นที่สุดของขีปนาวุธรุ่นนี้คือระบบนำวิถี Dual Guidance System ที่ผสมผสานการนำวิถีด้วยดาวเทียมแบบ GNSS ของไทยกับระบบตรวจจับเป้าหมายด้วยเรดาร์ AESA และกล้องอินฟราเรดความละเอียดสูงทำให้แม้ในสภาพอากาศเลวร้ายหรือถูกก่อกวนสัญญาณ jamming ก็ยังสามารถเข้าถึงเป้าหมายด้วยความแม่นยำสูงกว่า 2 เมตร การป้องกันตัวเองระหว่างการบิน ขีปนาวุธหนักไทย 2038 ไม่เพียงแต่โจมตีได้รุนแรงแต่ยังสามารถป้องกันตัวเองจากระบบสกัดกั้นของศัตรูด้วยการใช้เทคนิค Hypersonic Maneuvering เปลี่ยนทิศทางการบินแบบสุ่มทำให้เรดาร์และระบบต่อต้านขีปนาวุธของคู่แข่งตรวจจับและคาดเดาเส้นทางได้ยากนอกจากนี้ยังติดตั้งเครื่องปล่อยเป้าลวงอิเล็กทรอนิกส์ Electronic Decoy เพื่อเบี่ยงเบนการล็อกเป้าหมาย การประจำการและยุทธศาสตร์การใช้ รัฐบาลไทยได้วางแผนให้ขีปนาวุธหนักไทย 2038 ประจำการในฐานทัพหลัก 3 แห่งทั่วประเทศ โดยแต่ละแห่งจะครอบคลุมโซนยุทธศาสตร์ที่แตกต่างกันเช่นภาคตะวันออกเพื่อป้องกันเส้นทางทางทะเลภาคเหนือสำหรับป้องกันภัยจากน่านฟ้าและภาคกลางเพื่อเป็นกำลังสำรองพร้อมเคลื่อนย้ายไปทุกทิศทาง ยุทธศาสตร์การใช้งานถูกกำหนดให้อาวุธนี้เป็นตัวป้องปรามเชิงยุทธศาสตร์ Strategic Deterrent หมายความว่าจะไม่ใช้โจมตีเชิงรุกแต่จะพร้อมตอบโต้หากประเทศเผชิญการรุกรานหรือภัยคุกคามรุนแรง ผลกระทบต่ออุตสาหกรรมและวิทยาการไทย การพัฒนาขีปนาวุธหนักไทย 2038 ไม่เพียงเพิ่มศักยภาพด้านความมั่นคง แต่ยังผลักดันอุตสาหกรรมการบินและอวกาศของไทยไปอีกขั้น โครงการนี้สร้างงานให้กับวิศวกรนักวิจัยและผู้เชี่ยวชาญกว่า 5,000 คน และเปิดโอกาสให้มหาวิทยาลัยชั้นนำของไทยมีบทบาทในการพัฒนาเทคโนโลยีขั้นสูงเช่นวัสดุทนความร้อนคอมโพสิตและระบบควบคุมอัตโนมัติ การยอมรับจากนานาชาติ แม้จะเป็นอาวุธเชิงป้องกันแต่การเปิดตัวขีปนาวุธหนักไทย 2038 ได้รับความสนใจจากหลายประเทศในภูมิภาคมีการเชิญเจ้าหน้าที่และนักวิเคราะห์ด้านความมั่นคงมาชมการทดสอบการยิงในอ่าวไทย ซึ่งผลการทดสอบแสดงให้เห็นถึงความแม่นยำและความเสถียรในการทำงานที่ทัดเทียมกับเทคโนโลยีของชาติมหาอำนาจ ข้อถกเถียงและมุมมองด้านความมั่นคง อย่างไรก็ตามการครอบครองอาวุธยุทธศาสตร์นี้ก็มีเสียงวิจารณ์จากบางฝ่ายที่กังวลว่าการพัฒนาขีปนาวุธหนักอาจกระตุ้นการแข่งขันด้านอาวุธในภูมิภาค แต่รัฐบาลไทยยืนยันว่าโครงการนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อป้องกันประเทศ และรักษาสมดุลทางอำนาจไม่ใช่เพื่อการรุกราน อนาคตของเทคโนโลยีขีปนาวุธไทย จากความสำเร็จของรุ่น 2038 มีการคาดการณ์ว่าในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าประเทศไทยอาจพัฒนารุ่นต่อไปที่มีระยะยิงไกลขึ้นความเร็วสูงกว่ามัค 10 และมีระบบปัญญาประดิษฐ์ช่วยวิเคราะห์และปรับวิถีแบบเรียลไทม์ขีปนาวุธหนักไทย 2038 จึงไม่ใช่จุดสิ้นสุดแต่เป็นก้าวแรกของการเดินทางสู่ยุคใหม่แห่งความมั่นคงของชาติ บทสรุป ขีปนาวุธหนักไทย 2038 คือสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีและความมุ่งมั่นของประเทศไทยในการปกป้องอธิปไตยอาวุธนี้ไม่เพียงแต่เพิ่มขีดความสามารถทางทหาร แต่ยังเป็นแรงผลักดันให้อุตสาหกรรมวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีของไทยก้าวสู่เวทีโลก